ระหว่างทางอยู่ในรถกลับบ้านนะคะ วันนี้จะมาเล่าเรื่อง รักษารากฟันในอเมริกา น้อยมีฟันอยู่ซี่หนึ่ง ครอบตอนมาอเมริกาปีแรกเนี่ย หมอครอบฟันก็คือโอเคไม่มีปัญหา ทีนี้พอจัดฟัน แล้วทีนี้น้อยก็ไม่รู้ ตอนไปเปลี่ยนลวด ตอนหมอถอดลวดหมอจะเห็น เหงือกมันแดงๆ หมอเขาบอกว่า เอ้ย น้อยเจ็บไหม ได้บอกว่าไม่เจ็บไม่เจ็บ เขาบอกว่าโอเค ถ้างั้นหมอจะ ส่งเมลไปบอกหมอฟันประจำตัว ให้ลองตรวจดูว่าเป็นอะไรหรือเปล่ามันแดงๆ ทีนี้ หมอฟันก็โทรมาว่าเออน้อย นัดวันนี้ว่างไหมจะไปดู หมอจัดฟันบอกว่าน้อยมี แดงๆปุ่มแดงๆที่เหงือก ก็ทีนี้ก็ไปที่หมอฟัน แล้วทีนี้หมอฟันก็เอ็กซเรย์แล้วก็บอกว่าเอ้ย น้อยรากฟันน้อยอักเสบเนี่ยจะต้อง รักษารากฟันนะ ก็โอเค นัดเมื่อวานนัดบ่ายโมงครึ่ง ก็ไป บ่ายโมงก็ได้ทำ2 ชั่วโมง รักษารากฟัน2 ชั่วโมง ฉีดยาชาไม่รู้สึกอะไรเลย มันรู้สึกนิดๆตอนที่ว่า เขา กดลงไปลึกสุดเราจะรู้สึกว่าเออมัน ไม่เจ็บแต่ว่ามันรู้สึกนิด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 ก็ไม่เป็นไร ปรากฏว่า2 ชั่วโมงเสร็จ ทีนี้น้อยลองเข้า YouTube ดูเห็นที่ไทยเขาบอกว่ารักษารากฟันบางเคสนาน3 เดือน ก็แปลกใจก็ถามหมอที่นี่ว่าไอ้นี่คือหนเดียวนี่เสร็จใช่ไหมเขาบอกว่าใช่ เสร็จเรียบร้อย สรุปรักษารากฟันในอเมริกา2 ชั่วโมงเสร็จนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูบิลว่าหลัง หักประกันเราจะต้องจ่ายส่วนต่างเท่าไหร่ บ๊ายบายค่ะ